Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกๆคน แพนเค้กนุ่มๆค่ะ อาหารเช้าง่ายๆค่ะวันนี้ ทาเนยค่ะ
A little bit of butter. They're called pikelets over here, these ones. I just get a little jam.
เป็นขนม หวาน กินง่ายๆค่ะ เนื้อนุ่ม แพนเค้กกับ
Oh, that's a lot of jam.
แม่ภาเป็น ใส่แยมเยอะๆแยมเยอะๆ ใส่น้อยมันไม่แซ่บ มีแค่กลิ่นไม่แซ่บ มันต้องมีรสชาติด้วย แยมราสเบอร์รี่ค่ะ
Oh, good.
มันต้องอย่างนี้มันต้องเยิ้มๆ นุ่มค่ะ อร่อย กินกาแฟตอนเช้าๆ อร่อยมากเลย ของเราแพ้อะไรไม่รู้ เป็นมา 2-3 อาทิตย์แล้วแพ้ไม่หาย อ๋อ ช่วงนี้เขาก็ไม่ค่อยรับคน อร่อยค่ะ มาทั้งชุดนอนเลยค่ะวันนี้ วันนี้สามีหยุดค่ะ อุ่นแพนเค้กให้กิน ทำกาแฟให้กิน แม่ภาไม่ค่อยสบายค่ะ เป็นผื่นแพ้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย รูปดูจะเป็นซากซาก รอบกลุ่มตาเลยค่ะ เป็นผื่นภูมิแพ้ ข้างนี้ก็เป็น ตรงนี้เนี่ยเริ่มแรกเลยในคอเนี่ย เป็นหลายอาทิตย์แล้ว อันนี้เนี่ยเป็นมา 4-5 วันแล้วนะ ไปหาหมอเมื่อวานเขาบอกว่าเขารับเฉพาะคนไข้ประจำที่ว่า จำเป็นต้องมาหาหมอประจำ ผู้ป่วยใหม่เขาไม่รับค่ะ ผู้ป่วยจรเขาไม่รับ เขารับผู้ป่วยประจำ ยากค่ะ ช่วงนี้หาหมอยังยากเลย เราล็อกดาวน์ต่ออีกเดือนหนึ่งค่ะเต็มๆสรุปแล้ว2 เดือนกว่า นอนกินเงินรัฐบาล แต่รายได้หดหายไปครึ่งต่อครึ่งค่ะ สงสาร ร้านค้าประกอบการเหมือนกัน เขาจะเป็นยังไงกัน
Wow, you're not even have to share with the dogs, they're outside.
Good. ใส่นิดเดียวพอ
Have you done both?
Yeah.
You do both?
Yep.
You don't need much on it.
เป็นอะไรเจม ถ้าเป็น ที่เมืองไทยไม่พากินเจม มันจะใส่แบบ ล้นๆ ฝรั่งเขาไม่กินแบบนั้นค่ะเขาต้อง
Oh my goodness, that's thick.
แค่ให้มี กลิ่น ไม่ได้เราต้องเอาให้รสชาติมัน ได้ทั้งรสชาติได้ทั้ง
Wow.
กลิ่น
It's like you're painting it.
<laughs> Yeah.
<laughs> So thick.
ฝรั่งกินบางๆแค่ได้กลิ่นรสหวานนิดๆเราต้องได้กินด้วยได้กินด้วยค่ะ อยากไปหาเห็ด เห็นในเฟซคนเขาไปหาเห็ดกัน เขาได้เยอะมากเลย ไม่มีอะไรทำค่ะ รอไม้ทำหลังคา แผนทำหลังคาเสร็จเราก็จะทำ ตู้เก็บของค่ะ ข้างโต๊ะกินข้าวนี่แหละ ข้างเตียง
Lucky.
มัน เป็นที่โล่งวางเครื่องปริ้นกับ
Oh, come on, Max.
กล่อง Wi-Fi ค่ะก็เลยวางแผนว่าจะทำตู้เก็บของ ปิดไว้เลย จะได้ไม่ต้องมองเห็นของพวกเกะกะ <laughs> อยู่ดีตั้ง4 อาทิตย์ไม่อยากรอ อยากทำให้มันเสร็จๆไปเลย
Right, Mum's got to do the dishes. We have pizza for lunch.
Thank you for breakfast. <laughs> ไม่มีอะไรให้ทำค่ะหลังคาก็ไม้ก็ยังไม่มา เห็นว่าไม้จะมาพรุ่งนี้ รอกันต่อไป แฟนก็จะเอา ที่ กันฝนตรง หัวหลังคาค่ะข้างบนสุด จะใส่ก่อนเขาบอกจะใส่ก่อน พอไม้มาก็เขาจะ ใส่ไม้ทีหลังก็ดูว่าเขาจะใส่ยังไง แม่ก็บอกว่ามันใส่ได้เหรอมันต้องใส่หลังคาก่อนไม่ใช่เหรอแล้วเอา แผ่น รองน้ำฝนไปใส่ข้างบน สุดท้ายไม่ใช่เหรอ เขาบอกว่าใส่ได้ใส่ลองดูถ้าเขาใส่ได้ก็ให้เขาลองดู ความผิดพลาดคือประสบการณ์ จะไปรั้นเขาว่าไม่ได้ไม่ได้มันก็ไม่ใช่เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันได้หรือไม่ได้ ก็ปล่อยให้เขาทำไปก่อนค่ะ แค่ บอกเขาว่ามันได้เหรอมัน ใส่ก่อนหลังคามันจะน้ำมันจะไม่รั่วแล้วมันจะไม่แน่นนะ เขาบอกเขาใส่ได้เขาใส่ได้ ปล่อยให้เขาใส่ไปก่อน เพราะว่าหลังคามาจริงๆถ้ามันไม่สนิทยังไง เขาก็แก้เอง ว่าเขาก็บอกว่าเขาคงยืนบนหลังคาไม่ได้หรอก เขาบอกอย่างนี้ เขากลัวหลังคามันแตก เขาต้องใส่ก่อนใส่หลังคา ก็เลย ปล่อยเขาไปก่อนเพราะว่า ให้เขาลองค่ะถ้าเขาไม่ได้ลองเขาก็ไม่รู้ว่ามันยังไงเราก็จริงๆเราก็ไม่รู้ว่ามันยังไงเราก็จะไปขัดเขาเลยมันก็ไม่ใช่ ก็เลยปล่อยให้เขาทำไปก่อนค่ะ <laughs> วันนี้เขาขึ้นคนเดียวค่ะ แม่ภาไม่ค่อยสบายค่ะเป็นแพ้อะไรก็ไม่รู้ แพ้ฝุ่นละมั้งฝุ่นซีเมนต์ หรือว่าฝุ่นไม่ได้ทำงานก็ไม่รู้เป็นคนต้องทำงานพอไม่ได้ทำงานมัน <laughs> เกิดอาการแพ้ คัน คันกินยาแก้แพ้ ที่ซื้อมาจากร้านไทย ที่ซิดนีย์ไม่หายค่ะ เมื่อคืนนะ ยาแก้แพ้ที่ซื้อมาจากร้านขายยาที่ไทยเลย ตัวนั้นกินแล้วอยู่ค่ะอยู่แต่ว่า เป็นยาแรงค่ะ แม่ภากินแล้วแบบง่วงยามันแรงค่ะหนักหัวแค่หนักหัวนิดนึง กินแล้ว รู้สึกว่า เหมือนมันดีขึ้นมั้งไม่รู้เหมือนกัน แต่รูปดูเนี่ยสากไปหมดเลย มันเป็น ผื่น รูปดูนี่สาก คอยดูตอนมันลอกเหอะ หน้าทาอะไรไม่ได้เลยค่ะอยากกินส้มตำอยากกินตำขนมจีน แต่ไม่แน่ใจว่ากินแล้วมันจะคันไหมหน้าเนี่ย ลาไปก่อนค่ะ คุยกันเล่นๆค่ะไม่มีอะไรทำ สวัสดีค่ะ